สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Nokia นะคะ Nokia ที่ห่างหายไปนานนานๆจะเจอสักตัวหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่น Nokia G สิบ นะคะ G สิบ กับ G ยี่สิบ ใส่ด้วยกันนะคะ ตอนแรกหยกก็ว่าจะไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่า Nokia มันไม่ค่อยมีมาให้เปลี่ยนเท่าไหร่นานๆจะมาทีก็เลยเออไหนๆก็ถ่ายเปลี่ยนทั้งทีก็แกะถ่ายให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆจอเหมือนพวก Realme พวก Oppo ที่ว่าพ่วงกับตัวอ่าแพรจอกับแพรตูดที่พ่วงกันนะคะ คล้ายๆกัน ตัวนี้ก็คือว่าใส่ด้วยกันได้ทั้งสองรุ่นทั้ง G สิบ แล้วก็ G ยี่สิบ นะคะ ตัวรุ่นที่หยกเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นรุ่น G สิบ นะคะ อันนี้ก็คือหยกถอดไปแล้วเมื่อคืนนี้ก็ว่าจะไม่ถ่ายเนาะก็เลยว่าโอ้เก็บไว้ถ่ายตอนเช้าให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้เร่ง ตัวนี้ก็คือเวลาเราจะเปลี่ยนจอเราต้องผ่าฝาหลังออกมาก่อนนะคะ ฝาหลังก็จะมีกาวตามขอบๆนี่เลย อันนี้หยกผ่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่าฝาหลังแล้วเราก็ถอดน็อตออกให้หมดเลย รุ่นนี้จะเป็นตูดไทซีนะคะ อันนี้เราจะไล่ถอดน็อตออกให้หมดก่อน เพราะว่าเผื่อใครหาดูเนาะ เผื่อใครยังไม่รู้ว่า Nokia ก็มีอะไรอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คก่อนว่าเป็นรุ่นไหนให้ดี เวลาเราใช้ซื้อมาใช้งานบางคนก็ไม่ได้เช็คจำไม่ได้ว่าตัวเองใช้รุ่นอะไร รู้แต่ว่าเป็น Nokia นะคะ Nokia หรือว่า Oppo Realme Vivo อะไรเงี้ย มันคือยี่ห้อนะคะ เราต้องจำรุ่นให้ได้ เวลาเราสั่งอะไรมาเปลี่ยนเองเนี่ย เราจะได้สั่งไม่ผิดนะคะ หรือว่าไปเปลี่ยนร้านเนี่ย บางร้านที่ว่านานๆทีเขาจะเจอเขาก็ไม่ค่อยจะรู้รุ่นนะคะ ต้องมาเช็ครุ่นอีกทีหนึ่งกลัวสั่งผิด เมื่อวานตอนแรกเข้าใจว่าเป็น จี ห้าสิบ นะ จะสั่งมาผิดอยู่แล้ว ดีแต่ว่า search ดูแล้วก็มาแกะดูแพร ก็เลยถึงได้รู้ว่าโอ้ มันเป็นคนละรุ่นกัน ถอดน็อตออกหมดแล้วเราก็ มาเอาถาดซิมออกนะคะ นี่ถาดซิมก็จิกไปเลยเพราะว่าเล็บเราแข็ง <laughs> เล็บนี่เก็บไว้ไว้จิกซิมโดยเฉพาะเลยเล็บเนี่ย อ่าพอเอาถาดซิมออกแล้วเราก็แงะโครงได้เลยนะคะ มุมไหนแข็งก็ต้องใช้เครื่องมือช่วยหน่อย นี่ค่ะ ถอดน็อตเสร็จแล้วเราก็ไล่ถอดโครงออกหมดเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ดีหน่อยเพราะว่าปกติเนี่ยแพรอย่างเงี้ยมันจะเป็นหัวซ็อกเก็ตแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบหน้าสัมผัสแบบนี้มันก็เลยไม่ต้องถอดนะคะ บางบางรุ่นเราจะง้างทีเราต้องมาไล่ถอดแพรออก อันนี้ไม่ต้องถอดเลยเป็นแบบจ้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถอดขั้วแบตออกเลย ถอดขั้วแบตแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้จะมีน็อตสีดำตัวหนึ่งอยู่ด้านในนะคะ ตัวดำจะเป็นตัวสั้นกว่าตัวขาวด้านนอกนะคะ โอเค อย่าลืมว่าตูดที่เป็นแพรแบบนี้ แพรจอแบบนี้สองอย่างแบบนี้นะคะ แพรตอเอแพรจอแบบสองอย่าง แพรจอที่พ่วงกับแพรตูดชาร์จแบบนี้ หลังจากที่เราใส่จอเสร็จเนี่ย ให้ test ชาร์จด้วย test ลำโพงด้วยนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะคุมทุกอย่างเลย ถ้าจอที่ว่าไม่ดี เสียงก็จะไม่มา เสียงจะไม่มีชาร์จจะไม่เข้านะคะ เอา test ให้ดี บางทีอุ้ยพี่เปลี่ยนจอตอนที่จอเก่ามันแตกอ่ะหนูก็ชาร์จได้นะ ชาร์จมีเสียงทุกอย่างมีเสียงปกติพอเปลี่ยนจอแล้วจอติดแต่ว่าชาร์จไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาตรงนี้นะคะเพราะมันพ่วงพ่วงต่ออันนี้นี่ ก็คือว่าตัวนี้ก็คือแพจอนะคะ แล้วก็แพตัวนี้ที่อยู่ด้านล่างนี่ก็คือต่อบอร์ด ต่อแพตูดเข้าบอร์ดนี่นะคะ มันเป็นแพชุดเดียวกัน นี่ อันนี้เราทำความสะอาดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อันนี้เราถอดออกไปแล้วแต่ว่าตะแกรงเนี่ย ตะแกรงลำโพงหน้า ให้เก็บกลับมาใส่เหมือนเดิมนะคะ โอเค ใส่จอเข้าไปเลยค่ะ เราจะถ่ายให้ดูแต่ Oppo Vivo ทั่วไปเยอะแยะแล้ว Nokia ไม่ได้ถ่ายเลย ก็ถ่ายติดไว้ซะหน่อย เพราะเผื่อใครที่ยังหาอยู่ นี่นะคะ นี่ แพจอแพตูดอะไรก็แล้วแต่เวลาเราใส่เนี่ย ให้กดลงให้ล็อกให้ดีนะคะนี่ ไม่ใช่ว่าเล็งไม่ตรงแล้วบีบเลยไม่ได้นะ ต้องใส่ให้ตรงถึงจะเราเราถึงจะไปกดนะคะ ถ้าใส่ไม่ตรงนี่ไปบีบมันซ็อกเก็ตมันแตกนะ ซ็อกเก็ตแตกนี่ก็จะอีกเรื่องหนึ่งเลย มันก็จะใช้ไม่ได้เลยนะคะ นี่ลองใส่ให้มันตรงก่อน แล้วค่อยบีบให้มันล็อกอย่างนี้ นี่ค่ะ ให้มันลงล็อกของเขา แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ ต้องดันให้มันชิดแบบนี้ ถ้าเราดันไม่ชิดมาป่องตรงนี้ไม่เรียบ พวกนี้มันก็จะหักจะขาดง่าย แล้วก็เวลาเราวางแบตเตอรี่ลงไปเนี่ย มันก็จะทับแพพวกนี้มันจะเด้งขึ้นมาถ้าเราล็อกไม่ดีนะคะ พลาสติกที่หุ้มแบตก็ดึงกลับมาเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ใส่แบตเข้าไป แล้วลองเปิดดูค่ะ ถ้าเรากลัวน้ำหนักมือเราไปกดโดนจอ เวลาเราจะกดแพพวกนี้ให้มันแน่นก็แยกจอออกก่อนก็ได้นะคะ เรามาเปิดดูซิว่าจอติดหรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวติดแล้วเราก็จะก่อนที่จะติดกาว เราจะ test ชาร์จ test ลำโพงให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นแพยาวอย่างนี้เราติดกาวทีหลังได้นะคะ ถ้าติดกาวทีหลังได้เราก็ประกบเลย พวกแพยาวแล้วก็ต้องประกบเคสด้วยเนี่ย ให้ประกบก่อนให้เรียบร้อยค่อยติดกาว เพราะว่าน้ำหนักมือเราเนี่ย เราจะไปบีบโดนจอถ้ามันแยกไม่ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ใส่ได้เต็มที่เลย เนี่ย เราไม่ต้องไปกดโดนจอ นี่รอเครื่องบูตหน่อย ตะแกรงลำโพงหน้าก่อนที่จะนำกลับมาก็ขัดขัดทำความสะอาดเอาฝุ่นเก่าออกก่อน เสียงลำโพงจะได้มาโอ้โหนี่ตอนแรกไม่มีรูเลยนะเนี่ยตะแกรงเนี่ย ฝุ่นอุดหมดเลย เดี๋ยวลูกค้าจะบอกโอ้ยพี่ตอนก่อนที่จะเปลี่ยนจอลำโพงเบาเบาพอเปลี่ยนจอมาลำโพงเสียงดังใช่ <laughs> เพราะฝุ่นมันอุดเนี่ยตรงเนี้ย นี่ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรกั้นนี่ตรงนี้กล้องหน้าฝุ่นก็จะเข้าเยอะฝุ่นก็จะลงลำโพงทำให้ลำโพงเบานะคะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวเรานำกลับมาใส่ สัมผัสได้ มาดูซิว่าชาร์จได้หรือเปล่า นี่ก็ต่ำอยู่นะคะ โอเคโอเคนี่ชาร์จเข้า หนึ่งจุดเก้า ชาร์จเข้าแล้วแล้วเสียงล่ะมีไหม test เสียงก่อน เสียง เสียงไม่มี หรือเขาปิดเสียงหรืออะไรแป๊บนึงนะคะเพราะว่า Nokia ก็ไม่เคยเล่น <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้ว Nokia แต่สีจอมันแปลกๆหรือเขาปรับเป็นธีมมืดเนาะ เนี่ย แต่จอมันก็อยู่ประมาณนี้นะแต่นี่ เนี่ยค่ะ <laughs> ถ่ายบอกว่า <laughs> บอกแล้วว่ารุ่นที่ไม่เคยเปลี่ยนมันก็จะงงๆนิดนึงแล้วก็ว่าทำไมไม่มีเสียงนี่ประกบเคสเรียบร้อยมันก็มองไม่เห็นหรือว่าเพราะเราไม่ได้ใส่น็อตเปล่า <laughs> ลำโพงไม่ได้ใส่ ตายแล้ว อายเขาไหมเนี่ย ขอแก้มือใหม่นะคะ <laughs> ถอดซิงก่อน ว่าทำไมเสียงไม่มี ขายหน้ากันซะแล้ว <laughs> ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ โอเค ตัวนี้มีน็อตตัวหนึ่งนะคะตัวสีดำด้านใน แล้วก็ว่าทำไมไม่มีเสียงเลย ก็ยังไม่แน่ใจต่อ Wi-Fi จะลอง YouTube นะเพราะว่าเสียงในตัวเครื่องไม่ดังเลยนางจะลอง YouTube <laughs> โอ้ย รู้สึกอายไงไม่รู้เนี่ย <laughs> ตัดตอนใส่ลืมใส่ลำโพงออกได้ไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนเครื่องเขาไม่ได้ใช้งานนานค้างอะ <laughs> ตอนไม่ต่อ Wi-Fi เล่นได้ปกตินี่ต่อ Wi-Fi ค้างไปเลย ไม่ได้เจอเน็ตนานมั้ง เดี๋ยว test ลำโพงในเครื่องดูเนาะเมื่อกี้ test แล้วไม่ดังเพราะว่าไม่ได้ใส่ลำโพง โอเค <laughs> เลือกเพลงก็เบาเบา ลอง YouTube ก็ติดแต่โฆษณาอย่างเดียวเลย อันนี้คือคือ test ชาร์จเข้านะคะ เข้าปกติแล้วก็เสียง เสียงก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง test เสียงอีกทีหนึ่ง เพราะก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คอาการ Redmi Note เก้า
นี่ค่ะ
เอส นะคะอาการเครื่อง
เสียงมาแล้วค่ะ
restart เอง
ทีนี้เราก็ใส่น็อตได้เลยค่ะ ใส่น็อตแล้วก็ใส่ตะแกรงลำโพงหน้าเนาะ เราค่อยติดกาวหน้าจอติดกาวฝาหลังค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปเช็คว่าของตัวเองเป็นรุ่นอะไรก็คือเช็ครุ่นให้ดีนะคะ บางทีเราดูจากรูปถ่ายเนี่ย search เข้าไปมันเหมือนกันหมดเลย เพราะเมื่อวานเนี้ย ตัวซึ่งมันมีโค้ดบอกนะอยู่ฝาหลังด้านล่างอ่ะเผื่อใครมันมันจะดูยากมันจะทึบๆหน่อยมันจะดูไม่ค่อยออก ถ้าถ่ายรูปส่งมาดูไม่ออกแน่ต้องดูจากตาเปล่าตัวเองน่าจะเห็นอยู่ มันจะมีโค้ดบอกอยู่นะคะ ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดตรงกลางหนึ่งตัว แล้วก็ใส่เลนส์ครอบเข้าไป รุ่นนี้ใส่ด้วยกันทั้งสองรุ่นนะคะ Nokia G สิบ กับ จี ยี่สิบ ค่ะ ตอนแรกเช็ครุ่นจากมือถือสแกนเข้า Google ดูมันเป็นขึ้นขึ้นเป็น จี ห้าสิบ เพราะว่าดูจากรูปข้างหลังแล้วมันเหมือนกัน นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ติดกาวฝาหลัง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ติดกาวฝาหลังเรียบร้อยแล้วก็มาติดกาวหน้าจอค่ะ สติกเกอร์ประกันตรงนี้เราก็ต้องเฉือนออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะค้ำ นี่ค่ะ ใส่ตะแกรงลำโพงหน้าเข้าไป นี่ค่ะ ก่อนที่จะติดกาวลงไปสังเกตกล้องหน้าด้วยนะคะ มีฝุ่นมีอะไรหรือเปล่า ให้เป่าๆออกด้วย ทีนี้เราก็มาติดกาวเลย กาวหน้าจอก็ติดตามร่องค่ะ ดีหน่อยตัวนี้ร่องมันใหญ่ร่องมันกว้างหน่อย โอเค ติดกาวเสร็จแล้วก็ประกบจอลงไปเลย หนังยางเราหาย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าจอ Nokia G สิบ กับ จี ยี่สิบ เราไม่รู้ว่าของเขาอันนี้เป็น จี สิบ แต่หน้าถุงซองมันเป็น จี ยี่สิบ นะคะ หน้าจอใส่ด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่จะส่งเครื่องมาซ่อมก็ที่อยู่ตามหน้าเพจร้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า